ยินดีต้อนรับสู่รถยนต์ใหม่ ประจำปี 2026 Isuzu ที่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ที่คุณคิดว่าเคยรู้เกี่ยวกับพละกำลังความเร็วและความแม่นยำนี่ไม่ใช่แค่การอัปเดตอีกครั้ง หรือการปรับโฉมใหม่ จากรุ่นก่อนหน้าแต่นี่คือคำประกาศิตยนตรกรรมที่ออกแบบอย่างมีจุดประสงค์สร้างมาเพื่อสมรรถนะ และวิศวกรรมที่พร้อมจะทะยานไปได้เร็วขึ้นกว่าที่เคยวันนี้ เราไม่ได้พูดถึงแค่การอัปเกรดเท่านั้น แต่เราจะพาคุณดำดิ่ง สู่การขับเคลื่อน Isuzu ปี 2026 คันนี้ให้เร็วขึ้นดุดันขึ้น และพร้อมครองถนนในแบบที่แม้แต่นักบิดตัวยงยังต้องประหลาดใจ Isuzu ปี 2026 สืบสานตำนานแห่งความทนทานแรงบิด และความน่าเชื่อถือแต่ในปีนี้สิ่งต่างๆ จะดุเดือดขึ้นลองนึกภาพการผสานความแข็งแกร่งทนทานทั้งหมด เข้าด้วยกันแล้ว เติมอะดรีนาลีนให้กับมันเคล็ดลับอยู่ที่การปรับแต่งสมรรถนะสำคัญสำคัญไม่กี่อย่างที่จะยกระดับรถคันนี้ไปสู่อีกระดับก้าวแรกอยู่ภายใต้ฝากระโปรงเครื่องยนต์จากโรงงาน มอบสมรรถนะที่น่าประทับใจอยู่แล้ว แต่ด้วยการ remap ECU แบบกำหนดเองคุณสามารถปลดล็อกศักยภาพทั้งหมดของมันได้การปรับแต่งนี้ ได้ปรับเทียบอัตราส่วนอากาศต่อเชื้อเพลิงแรงดันเทอร์โบบูสต์และการต่อบทสนองของคันเร่งใหม่ทำให้ Isuzu มีอัตราเร่งที่เฉียบคมขึ้น พร้อมแรงดึงรอบสูงสุด ที่ให้ความรู้สึกราวกับไฟฟ้าผสานกับระบบไอดีไหลสูง และระบบไอเสียสมรรถนะสูงช่วยให้เครื่องยนต์หายใจได้สะดวกขึ้น ทันใดนั้นคุณก็จะได้สัมผัสกับเครื่องยนต์ที่ไม่ใช่แค่เคลื่อนที่แต่มันยังพุ่งทะยานขึ้นไปอีกขั้น แต่ความเร็วไม่ได้ขึ้นอยู่กับแรงม้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับความสมดุล การควบคุม และวิธีที่รถสื่อสารกับพื้นถนนล้ออัลลอยน้ำหนักเบาแบบฟอร์ดช่วยลดมวลหมุน และเพิ่มความคล่องตัวในการเข้าโค้งขณะที่ยังสมรรถนะสูง ให้การยึดเกาะถนนสูงสุด ในทุกสภาพถนนการอัปเกรดช่วงล่าง โดยเฉพาะช่วงล่างแบบ coilover ที่ปรับได้มอบความสมดุลที่ลงตัว ระหว่างความสบายและความแม่นยำ เมื่อต้องเผชิญกับความท้าทาย Isuzu คันนี้จะยังคงรักษาสมดุลเข้าโค้งได้อย่างมั่นคง และพุ่งทะยานไปบนทางตรงราวกับรถที่มีอะไรต้องพิสูจน์หลักอากาศผลรถศาสตร์ก็มีบทบาทเช่นกันสปอยเลอร์หน้า และสปอยเลอร์หลังดีไซน์ใหม่ ช่วยลดแรงต้านอากาศ และรักษาเสถียรภาพของรถที่ความเร็วสูง ช่วยให้รถเกาะถนนอย่างมั่นคง และพุ่งทะยานผ่านอากาศได้อย่างราบรื่น ภายในทุกสัมผัสให้ความรู้สึกที่ตั้งใจห้องโดยสารหรูหราขึ้น แต่ยังคงให้ความสำคัญกับผู้ขับขี่ด้วยจอแสดงผลดิจิทัล ที่ให้ข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ทุกรอบทุกเกียร์และทุกเสียงล้วนบ่งบอกว่ารถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อผู้ที่หลงใหลในความเร้าใจไม่ใช่แค่การไปให้ถึงความเร็วสูงสุดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการไปถึงเป้าหมายด้วยพลังที่แผ่ซ่านอยู่ใต้ปลาย นิ้วการตอบสนองของคันเร่งที่รวดเร็ว ทันใจวิธีที่มันเหวี่ยงคุณกลับไปนั่งบนเบาะมันคือบทกวีแห่งกลไกอย่างแท้จริง และนี่คือเคล็ดลับที่แท้จริง ความเร็วไม่ได้อยู่ที่ตัวเลขเพียงอย่างเดียว แต่มันอยู่ที่วิธีที่ Isuzu ปี 2026 คันนี้ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจเชื่อมต่อและหยุดไม่อยู่ด้วยการอัปเกรดเหล่านี้คุณไม่ได้แค่ขับเร็วขึ้นเท่านั้นแต่คุณกำลัง